ทีมอ่ะค่ะมาถึงวันของเราแล้วกับแต่ละการนนท์
ครับ
ครับ
อ่ะเป็นไงบ้างความเป็น็
ก ต้อง อย่างอื่นต้องขอบคุณทุกคนจริงๆครับแบบขอบคุณพี่ๆแฟนคลับขอบคุณทีมงานทุกคนแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วยที่แบบว่าคอย
อืม อืม
support เรื่องนี้ทุกครั้งเลยอย่างเงี้ย
ใช่ครับผม แล้วก็คอยถามตลอดว่าเป็นยังไงบ้างจะเสร็จหรือยังหรือว่าถึงขั้นตอนไหนแล้วแล้วก็จริงๆก็จะบอกว่าของเราก็ได้ฉายสักที
อืมเป็นยังไงบ้าง ใช่
EP 1ครับผมแล้วก็พวกเราจะบอกว่ารู้สึกดีใจมากนะครับผมเพราะว่าเหมือนกับ ตัวอย่างที่เราปล่อยไปก็คือ700,000กว่าๆแล้วครับผมก็จะบอกว่าเกินคาดที่เราคิดมากครับผม
ใช่ จะไป 4 วันปะวันนี้วันที่4 ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ตลอดระยะเวลาเส้นทางระหว่างจุดเริ่มต้นจนมาถึงวันนี้เป็นไงบ้างกับการทำงานในซีรีส์เรื่องนี้
โอ้ก็เอาจริงๆมันมีความทรงจำแบบดีๆเยอะมากๆอ่ะแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำงานหรือว่าอาจจะเกิดปัญหาอะไรแต่ว่าทุกคนก็พยายามแบบ
อืม อืม
เหมือนลงเรือลำเดียวกันแล้วทุกคนก็พยายามที่จะทำทุกๆอย่างให้มันออกมาเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ระยะเวลาเกือบ2 ปีมาตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์ทุกคนก็ทำการบ้านทุกๆครั้งครับแบบว่ามีแบบมีประชุมมีเวิร์กช็อปมีประชุมมีเวิร์กช็อปมี
อืม
fitting แบบ แล้วก็มีการเลือก role อะไรหลายๆอย่างมากๆจนถึงทุกวันนี้ได้ก็รู้สึกว่า เออมันผ่านมาแป๊บเดียวเองเนาะแบบพอมองจุดนี้อะอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับผมเพราะว่าจริงๆมันผ่านมา2ปีกว่าๆเนาะที่เหมือนกับเราได้ยินโปรเจกต์ยาเล่อานนท์ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าคือเหมือนกับเราได้สนิทกับพี่ทีมงานผู้กำกับ
ใช่สนุก
acting coach หรือไม่ก็ตั้งเน็ตกับเจมส์เนี่ยครับผมเพราะว่าเหมือนกับพวกเราได้ สนุกด้วยกันเหนื่อยด้วยกันหนาวด้วยกันร้อนด้วยกันอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าจริงๆจะบอกว่าคือมันก็เป็นประสบการณ์ของพวกเราเนาะใช่ครับผม
ใช่ครับ
งั้นแต่วันนี้ก็คือพร้อมที่จะเป็นคิงเอื้อแล้วใช่ไหมคะ
โอ้
ก็
จริงๆก็ พูดว่าจะพร้อมเป็นคิงเอื้อได้ไงเพราะผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีก็
ต้องให้ทุกคนดูแล้วกัน
แบบว่าคือเราแค่รู้สึกว่าเราเป็นตัวแทนของคิงเอื้อแล้วกันครับที่แบบว่าจะให้แบบทุกๆคนได้ดูได้แบบเห็นคิงเอื้อออกมาแบบสู่สายตาของทุกคนจริงๆสักทีอะไรเงี้ย
อืม ใช่เหมือน
เราก็เป็นหน้าที่ที่แบบรับบทบาทนั้นมาอะไรเงี้ย
ครับผม ก็เหมือนพวกเราเป็นตัวแทนที่จะเหมือนกับถ่ายทอดอารมณ์ของคิงและเอื้อให้กับทุกคนได้ดูครับผมว่า ถ้าคิงกับเอื้อรู้สึกแบบนี้เขาจะแสดงยังไงเพราะว่าจริงๆคือด้วยความที่นิยายของยาเล่นกับอนลมัน พี่มีชื่อเสียงอยู่แล้วด้วยครับผมแล้วก็คนอ่านก็เยอะแล้วก็ผมอยากให้คนที่แฟนๆชาวนิยายครับผมได้มาเปิดใจดูว่า ถ้าเป็นซีรีส์แล้วจะเป็นอย่างที่พี่ๆทุกคนคิดไว้ไหมใช่ครับผมก็อยากให้ทุกคนได้เปิดใจ
คิดไว้ไหมไหมครับ
ดูอย่าเล่นกับอนลด้วยนะครับ
มันยากง่ายยังไงในการถ่ายทอดความเป็นแบบคิงเอื้อออกมาเนี่ย
ก็ ถ้าสลับตัวเจมส์ที่เล่นเป็นเอื้อนะครับก็ มันจะยากตรงที่เอื้อเป็นคนที่อารมณ์แบบค่อนข้างที่จะซับซ้อนมากๆครับเป็นคนที่ แข็งนอกแต่อ่อนในอ่ะ
ครับ
ใช่ครับมันก็เลยทำให้เราต้องถ่ายทอด ทุกๆอย่างปมในใจของเอื้อ แล้วก็พอมาเจอแต่ละเหตุการณ์นี้ความกลัวของแต่ละคนไม่เหมือนกันเราควรที่จะแสดงให้เขาเห็นได้ยังไงว่าเออ เอื้อเป็นแบบนี้เวลาอยู่สถานการณ์แบบนี้หรือว่าเป็นอีกแบบหนึ่งเวลาอยู่กับสังคมอีกแบบหนึ่งมันจะยากตรงนี้ครับ
ครับผมส่วนของคิงก็คือจะบอกว่าการถ่ายทอดเป็นตัวละครคิงก็คือ
ง่ายเลย
ไม่
เป็นตัวคุณเลยอ่ะ
เป็นตัวเองเหรอ
ไม่จริงอ่ะเดี๋ยวให้ไม่ดิ
นี่คำพูดนี้เสื้อคู่มันเนี่ย
ไม่เดี๋ยวให้ทุกคือจริงๆประโยคนี้ไม่ได้คิดว่าทุกคนจะเอามาแชร์ด้วยนะครับผม่
ใช เป็นไวรัลมาก
ใช่ก็จริงๆอยากให้ทุกคนได้ลองดูแล้วกันนะครับผมว่าคิงกับเน็ตเนี่ยจะแตกต่างกันหรือเปล่าแต่จะบอกว่าเอื้อกับเจมส์เหมือนเป๊ะ
ไม่เหมือน
อืม
ก็เดี๋ยวเอาให้ดูกันเนี่ย
โอ้ยแต่วันนี้ไม่ได้ใส่เสื้อคู่นะวันนี้ไม่ใส่เสื้อคู่ พูดดีพูดดีพูดดีเร็วเขาอยากฟังจากปากคุณกัน
ไม่เอาเดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวดูดีกว่า
แต่วันนี้ดูแบบว่ากระดุมติดเยอะไปหรือเปล่าคะ
โอ้
คู่เนี่ยเออแบบ
ผมเหรอครับหรือว่า
อืมทั้งสองคนเลย
ผมเหรอผมเรียบร้อยครับ
วันนี้ออฟฟิศเปิดวันแรกก็ต้องแต่งตัวเรียบร้อยสิครับผม
อ๋อเหรอ
เรียบร้อยอะไร2 เม็ดแล้วเนี่ย งงว่า
อ่า
อ๋ออ๋อใช่มันมีเสื้อนี้ติดอยู่
เดี๋ยวก็รู้
ที่
อ่ะความเป็นคิงเอื้อ
เจียมเจียมไว้เจียมเจียมไว้
แล้วความแซ่บล่ะคะมันจะแซ่บสักแค่ไหนคะเรื่องนี้
โอ้
อืม
แบบคือจะพูดยังไงดีอะเพราะว่า งั้นเดี๋ยวพูดถึงความรู้สึกของซีนนั้นละกันว่าแบบทำไมมันถึงแบบทุก
อ่ะได้ได้ได้
แบบว่าคือผมไม่รู้ว่ามันแซ่บแค่ไหนแต่ตอนที่แบบว่าทุกคนก็น่าจะคาดหวังแบบฉาก
ครับ
NC ด้วยหรือว่าแบบฉากเหตุผลของการไปนำสู่ NC ด้วย คือตรงๆนะตอนนั้นก็คือพวกเราเล่นตาม mood เลย
อืม
ใช่ครับเล่นตาม mood คือต่อให้เขาวาง blocking มาก็ mood แบบเปลี่ยนหมดอะไรอย่างนี้มันก็เลยทำให้แบบ เรา คือก็อยากดูเหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเพราะผมก็ยังไม่ได้ดูเลยฉากนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็รอดูแซ่บไปพร้อมกันครับ
ครับผมก็จริงๆจะบอกว่าคือ
พูดเลย
แซ่บไปพร้อมกัน
<laughs> ได้ไปพร้อมกัน
ไปกินข้าวเหรอหรืออะไร
เออไม่คือจะบอกว่าคือเหมือนกับด้วยความที่อ่ะจากที่ทุกคนดูตัวอย่างทุกคนอาจจะแบบเฮ้ยมันแซ่บมากเลยอ่ะ คือจะบอกว่าภาพด้วยเทคนิคการถ่ายหรือว่าการที่
ด้วยภาพด้วย
ผู้กำกับวางมุมกล้องอย่างไงมันเหมือนกับช่วยให้เหมือนกับ ให้ความแซ่บมันเพิ่มขึ้นครับผมจริงๆก็คือเนทไม่อยากพูดเยอะเพราะว่า <laughs> อยากให้ทุกคนได้ดู EP แรกจริงๆครับผมเพราะว่าจริงๆจะบอกว่า
ครับ
EP แรกก็ มีหลายอารมณ์มากก็หวังว่าทุกคนจะไม่เครียดนะครับ
อุ้ย
<laughs> อันนี้ถือว่าไม่ได้
อ่ะ
spoil นะครับพี่แค่แบบ
แต่ดูเจมส์ดูเขินนะพูดถึงซีนนี้แล้วดูเขินเนาะ
จริงคือ ผมเห็น teaser มาก็คือหน้าแดงหูแดงหมด
อืม
ใช่ก็ดูกับพี่เน็ตนี่แหละครับก็เลยแบบก็รู้สึกว่าแบบ เออ มัน จะพูดไงดีอะเรา
อะไร
<laughs> มันใช่มันเขินใช่ครับ
เขินเหรอ
เอาพูดถึงความพิเศษของวันนี้หน่อยดีกว่าเห็นบนเวทีแบบว่ามีเตียงมีอะไรด้วย
ครับผมก็จริงๆด้วย เตียง
ก็ถ้าเปิดตามคอนเซ็ปต์ของเรื่องก็
ใช่ผม
ชื่อภาษาอังกฤษว่า Bed Friend ใช่ครับก็เป็นเตียงแล้วก็เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็
Best Friend ใช่
เดี๋ยววันนี้เรามารอดูกันว่า Object ไอ้ต่างๆที่อยู่บนเวทีนี้เราจะใช้ทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับผม
แต่ใช้ทุกอย่างใช่ไหมคะใช้ทุกอย่าง
ก็
น่าจะยกเว้นโคมไฟอย่างเดียวครับที่ไม่ได้ไปเปิด <laughs> ใช่ครับผม
เออวันนี้มาดู EP แรกแต่ว่าไม่ได้ทั้งหมดใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ 50%
ไม่ได้ทั้งหมด
อืม
ครับผมสำหรับใครที่ซื้อบัตรเข้ามาดูแบบวัน pre-meet อนนท์อะไรเงี้ยครับ
ครับ
อือหือ
คาดหวัง react จากแฟนๆยังไงบ้างสำหรับแบบ EP แรกอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็จริงๆเราสองคนก็ดูกับพี่ๆแฟนๆก็คาดหวังว่าเขาจะไม่หันมามองพวกเรา
โอ้
<laughs> ว่าพวกเรามี reaction ยังไง
ใช
เพราะว่าพวกผมก็เขิน
เออ
่
ไงครับผมเพราะว่าจริงๆก็เป็นครั้งแรกที่ได้ดู
ใช่ครับ
EP แรกเหมือนกันครับผมแต่จริงๆก็หวังว่าพี่ๆทุกคนจะชอบนะครับผมว่า
ใช่ครับ
EP แรกเพราะว่าเหมือนกับ EP แรกมันเหมือนกับเป
เปิดตัว
ิดตัวของคิงเอื้อก็พี่ๆชาวออฟฟิศด้วยครับผมก็อยากให้ทุกคน
ใช่
ชอบแล้วก็ดู EP ต่อไปเรื่อยๆนะครับผม
ก็รอดูกับเราวันนี้ครับผมพี่
ใช่ครับ
เอาแล้วเน็ตล่ะคะคาดหวัง
ชาวออฟฟิศด้วย
react จากคนข้างๆยังไงบ้างไหม วันเนี้ย
โอ้ยเขารู้อยู่แล้วเรื่องนี้
อ๋อเหรอ
ก็คาดหวังว่าเขาจะ
ผมกลัวมุดแบบไปใน bean bag อะ
ก็เดี๋ยวรอดูกันครับผมก็จริงๆก็ผมก็น่าจะเขินเหมือนกันครับผม
อ่า
โอเคนะ
โอเคเนาะเอาฝากแล้วกันค่ะฝากว่า
อ่า เอาฝากซีรีส์ของเรา
ครับ
กิจกรรมวันนี้แล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวแล้วจะได้ดู
ได้ครับผมก็ฝากกิจกรรมวันนี้ด้วยนะครับผมก็อย่าเล่นกับอนนท์
ได้ครับ
EP แรกนะครับผมแต่ว่าเป็นแค่ 50% นะครับผมแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบ เนื้อเรื่องของพวกเรานะครับผมเราก็คือจริงๆจะบอกว่าใครชอบก็ฝากบอกต่อด้วยนะครับผมเพราะว่าจริงๆพวกเราก็ ทำเต็มที่ทีมงานด้วยเนาะแล้วก็เราสามารถดูได้ที่ไหนครับคุณเจมส์
ครับผมเราสามารถดูได้ทางที่ช่องวันนะครับช่องวัน31นะครับผมทุกวันเสาร์เวลา 4 ทุ่ม
40
40นะครับแล้วก็เป็นแบบว่าเป็น real time เลย
ใช่ครับ
แล้วก็สามารถดู uncut ได้ที่ทางiQIYI นะครับผมเวลา 5 ทุ่ม 45 ครับผม
45 ครับผมแล้วก็คือ rerun ที่ Mandee Channel ครับผมก็คือ
มันดี Channel
5 ทุ่ม 45 เหมือนกันครับผม
15 เหมือนกันครับก็ถ้าดูแล้วเป็นยังไงก็บอกพวกเราด้วยวันที่ 18นี้นะครับผม
ใช่ครับ ใช่สามารถคอมเมนต์หรือว่าบอกพวกเราได้นะครับผมเพราะว่าคือจ่ริงๆพวกเราก็
ใช จริงๆเราก็ไปไล่อ่านอะ
นะใช่คือเราก็เลยอ่านนะ
แบบว่าแบบ <laughs> แบบว่าเราไล่อ่านแบบว่าแบบทั้งแบบการที่แบบว่าติเตียนเราแบบ
อืม ครับผม
ตรงจุดไหนควรพัฒนาหรือว่ายังไงอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนบอกกันด้วยใจจริงนะครับ
ใช่ครับพวกเราคือพวกเราก็พร้อมที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆแหละครับผม
ใช่แบบ เออใช่พอพัฒนาแบบใช้คำพูดแบบน่ารักน่ารักให้กันดีกว่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> ครับ
อ่าโอเค
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอับคุณมากๆครับขอบคุณนะครับ
บขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่น้อยละ ไปทำกัน
Welcome to Star Society.